สวัสดีครับเพื่อนๆครับชมกับผม RockLee อีกแล้วครับกับ Signature News ครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 21 นะครับกันยายน 2015 นั่นเองครับอยู่กับผมเหมือนเดิมห่างหายกันไป 1 วันนะครับเพราะผมหยุดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับเราจะไม่เจอกับ Signature News ทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับจะเจอผมแน่นอนนะครับตอนเที่ยงตรงนะครับแต่ เสาร์หน้าน่าจะไม่เจอนะครับเสาร์หน้าผมลาหยุดนะครับมีธุระต้องไปแรลลี่กับครอบครัวนะครับ อย่างไรก็วันนี้มีข่าวค่อนข้างจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่เป็นข่าวที่สำคัญน่าดูเหมือนกันแล้วก็เป็นข่าวที่แสดงความยินดีกับคนอื่นเหมือนกันเดี๋ยวเราลองมาดูข่าวแรกกันเลยครับว่ามันจะเป็นข่าวอะไรเอ่ยนะครับ ปั๊บเข้ามา ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าทางเว็บ signature.in.th เนี่ยตอนนี้มีปัญหาครับโดยการโดนยิงนะครับโดนยิง IP ไม่รู้เหมือนกันว่าใครยิงนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนในการใช้ลงทะเบียน IP ของเว็บอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเรื่องเว็บอย่างแน่นอนกำลังแก้ไขทำให้มันดีขึ้นนะครับแล้วเราจะรู้ตัวคนยิงด้วยนะครับ ยังไงเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยข่าวดีของวงการครับ Dota 2 เมื่อเดรสครับผู้เล่นโซโล่ของทีม Hellraiser ครับได้เข้าประตูวิวาหรือว่าแต่งงานเรียบร้อยแล้วครับ อายุแค่ 24 ปีเท่านั้นนะครับเป็นนักกีฬา Dota อย่างเต็มตัวครับแล้วก็ งานนี้ครับมีโซโล่กับอาร์ชอาร์ชครับ แล้วก็เจ้าหมีสปิริตแบร์ครับ ไปร่วมแสดงความยินดีครับ นี่คือภาพบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆนะครับ ที่ Signature News ครับ ได้เอามาให้พวกเราดูกันนะครับ เป็นงานวิวาห์ในฝันเลยนะครับ กลาง ทุ่งหญ้า นะครับ แล้วก็มี Spirit Bear ครับ ตัวนี้เป็นไงล่ะครับ น่ารักจริง ๆ นะครับ นี่ครับอาร์อาร์กับ โซโล่นั่นเองครับ มาเป็นสักขีพยานนั่นเองครับ ก็ขอความแสดงความดีใจกับคุณเดสด้วยนะครับ แต่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผู้หญิงคนไหนที่ดูข่าว Signature News อยู่นะครับ อย่าไปจีบนะครับ เขามีเมียแล้วนะครับ ข่าวต่อมาครับ อันนี้ครับ Dota 2 Champions League ครับซีซั่นที่ 6 ครับกำลังเริ่มจะปะทุขึ้นแล้วนะครับ ก็คือต้องบอกว่ามันหยดแน่นอนครับ เพราะนะครับเป็นการปะทะกันนะครับ ระหว่าง 16 ทีมครับ จากยุโรปครับ เงินรางวัลล่อใจครับ 50,000 เหรียญเลย หรือว่า1,800,000 บาทนะครับ ประมาณนะครับ เขาบอกว่าความราอุหรือว่าการแข่งขันครับ จะเริ่มขึ้นในวันนี้เลยนะครับ จากการเปิดสนามของคู่แรกในฤดูกาลนะครับ วันนี้วันที่ 21 ถูกต้องครับ เราดูข่าวมานะครับ คู่แรกครับโดย Hellraiser เธอกับ Empire ต้องขอบอกว่าคู่นี้ก็ไม่ใช่ไม่มันครับ มันมากแน่นอน แข่งขันกันในรูปแบบ Best of Three ครับ และมีโกซูเกมเมอร์เป็นผู้ติดตามการถ่ายทอดสดทั้งรายการเลย นะครับ ก็ บางคู่บางแมตช์ถ้ามันมีถ่ายใน Dota 2 Reborn ได้ ผมจะเอามาถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ โดยในแต่ละรอบครับ โดยในรอบแรก อ๋อ ไม่ใช่ในแต่รอบ โดยในรอบแรกของรายการครับ จะเป็นรอบ group stage แบ่งทั้ง 16 ทีมออกเป็น 4 กลุ่มครับ และ top 2 ของแต่ละกลุ่มครับ จะได้ไปบวกกันในรอบที่ 2 ครับ ซึ่งเป็นการจัดสายการแข่งแบบ Single Elimination คือแพ้แบบตกรอบ นั่นเองนะครับ รูปแบบการแข่งขัน Best of Three ทุกคู่ครับ ยกเว้นรอบชิงชนะเลิศจะแข่งกับ Best of Five ผมว่าข่าวอาจจะผิดก็ได้นะครับ ถ้าเป็นกรุ๊ปแบบนี้อาจจะ Best of Two หรือเปล่านะครับ Win Road ถ้า Best of Three นี่ ถ้าในรอบคัดเลือกอาจจะเป็น Best of Two นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่อง ข้อมูลกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ทางนักข่าวบอกว่าเห็นรายชื่อทีมเข้าร่วมการแข่งขันแล้วไม่อยากจะพลาดชมเลยสักแมตช์ใช่ไหมล่ะครับ สามารถติดตามการอัปเดตรายการนี้จาก Signature Gaming ได้นะครับ เดี๋ยวเราได้รู้กันเลยว่าทีมไหนจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในซีซั่นนี้นะครับ ขอบคุณที่มาด้วยครับ โดย Gosu Gamer ครับ ข่าวต่อไปครับ 4CL ครับ คว้าแชมป์รายการ First Elimination Mode Grand Final ครับผม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ ทาง Moon Duck Studio ครับ ได้ทำการ ให้เรารู้รูปแบบการเล่นใหม่ครับ แบบ Elimination Mode ครับ พร้อมจัดแข่งขันเป็นครั้งแรกเพื่อที่จะหาแชมป์แรกของรายการนี้นะครับ โดยการแข่งขันแบบเนี่ย The Moon Duck Studio Elimination Mode นะครับ อีเวนต์ได้เริ่มขึ้นในวันที่ 17 กันยา ที่ผ่านมานะครับ และได้แบ่งสายการแข่งขันออกเป็นฝั่ง นะครับ อเมริกาและฝั่งยุโรปนอกจากจะลดปัญหาด้านเซิร์ฟเวอร์ครับ และยังรับประกันว่าในรอบชิงแชมป์นั้นนะ จะเป็นการปะทะกันระหว่างยอดทีมจากทั้งสองโซนแน่นอนนะครับ แต่โชคไม่ค่อยดีนะครับ ทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นตามแผนที่วางไว้ เมื่อทางผู้จัด ต้องพบกับความยุ่งยากในเกมครับ เนื่องจาก2ทีมได้รับเชิญจากอเมริกาไป ก็มีปัญหากับตารางแข่งและความไม่ลงตัวของผู้เล่นแล้วนะครับ โอเคครับ จากข้อมูลจากนักข่าวครับ พิมพ์มาโดยตรงในมือถือเลยนะครับ บอกว่า Best of Three ถูกแล้วนะครับ รายการเมื่อกี้นะครับ แข่งแบบ group stage นะครับ ก็แพ้ชนะนะครับ แข่งกันหมดนะครับ ก็แพ้ชนะก็เป็นแต้มไปชนะแพ้ชนะแพ้นู่นนี่นะครับ เอาที่2นะครับ Best of Three เหมือนเดิมนะครับ ยังไงขอบคุณนักข่าวด้วยครับ โอ้โห มาเร็วมากเลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ ตอนนี้ถ้าอยากรู้ข้อมูลส่วนลึกของรายการนี้นะครับ ในเว็บ signature.in.th ตอนนี้มีปัญหาครับ เราต้องดูในเพจ Signature by Gohk นะครับ กดไลค์ได้ กดอะไรได้นะครับ การที่จะหาเพจเราเจอเนี่ยไม่ยากครับ ใน YouTube จะมี show more ข้างล่างครับ ข้างล่างคลิปอ่ะจะมี show more ครับ สามารถกด show more ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ของ Signature by Gohk ครับ ครับ เป็น Facebook ทีมในสังกัดและ Partner นะครับ กดแล้วก็กด เข้าไปในลิงก์นั้นนะครับ แล้วก็หาในส่วนของข่าวได้เลยนะครับ มีการโพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงขอบคุณนักข่าวใน ที่เขียนข่าวรอบนี้ด้วยนะครับ ในเว็บเขียนไม่ได้ก็ยังเขียนในส่วนของแฟนเพจได้นะครับ ขอบคุณจริงๆ ต่อมาครับ เมื่อวานครับมีการอัปเดตขนาดจิ๋วครับ 26.4 เมกะไบต์ครับ ก็เป็นการปรับเปลี่ยนอะไรเอ่ยนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มกลุ่มเซิร์ฟเวอร์ครับ และเพิ่ม1 IP range ครับ ให้กับลักเซมเบิร์กและยุโรปครับ เพิ่มกลุ่มเซิร์ฟเวอร์และเพิ่ม1 IP range ครับ ให้กับสิงคโปร์ แล้วก็ สิงคโปร์ region ครับ อ๋อ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคำว่า Lobby Game ครับ เป็น View Lobby ครับผม มีการแจ้งเตือนสำหรับผู้นำเข้าเวิร์กช็อปเมื่อมีตัวอักษรไม่ถูกต้องในชื่อนะครับ โอเค เมื่อวานอัปเดตมีแค่นี้นะครับ Show more ไหน show more เชียง โอ้โห เล่นมุกแบบนี้นะครับ นักข่าวงงนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่น่าตกใจอย่างหนึ่งครับ คือ เป็นภาพที่เกิดขึ้นมาคือจะเป็นภาพแบบนี้เป็นภาพที่มี Pit Lord ครับผมเดี๋ยวไงผม refresh ทีนึง แปะเอามานะครับ อยู่ๆ Pit Lord โผล่มาเฉยเลยนะครับ ในภาพนี้นะครับ นักข่าวก็บอกว่า อุ้ยนี่มัน Pit Lord นะครับ น่าจะเป็น bug ที่เกิดขึ้นจากการ draft ฮีโร่รอบชิง รายการการแข่งขัน Elimination Mode นะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว DC ก็ต้องเล่น Build Master แทนนะครับ เหมือนมันเป็น bug นะครับ สวัสดีคุณรีเซ็ตด้วยนะครับ ต้องสวัสดีประมาณ7รอบนะครับ คราวนี้ก็เป็น bug เล็กๆน้อยๆครับทำให้เราตื่นเต้นว่าเดี๋ยว Pit Lord มันจะมาใน patch หน้าหรือเปล่านะครับ เพราะซึ่งวันเสาร์เนี่ยเราได้อ่านข่าวไปแล้วว่าเดี๋ยว patch มันจะมานะครับ ประมาณใน1อาทิตย์ครับ ก็จะมาแล้วนะครับ patch ใหม่ไม่รู้ว่าตัวใหม่จะมาหรือเปล่านะครับปั๊บและสุดท้ายท้ายสุดนะครับของข่าวนะครับ อย่าลืมนะครับกิจกรรมนะครับ Signature Gaming จัดเต็มแจกกันง่ายๆ แบบไม่ยั้งเอาใจเกมเมอร์นะครับ เดือนนี้ เล่นกิจกรรมไปแค่วันเดียวนะครับ และมีผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อไปแค่คนเดียวนะครับ เหลือเวลาอีก 9 วันนะครับ วันนี้วันที่ 21 นะครับ นับเป็น 30 วันแล้วกันนะครับ ต้องรู้เลยนะครับว่าอย่างไงนะครับ ก็คือเป็นการแจกเป็นส่วนของ Gaming Gear ครับ Razer Chroma Set นะครับ แต่เราแยกแจกเป็นเดือนนะครับ เดือนนี้เราแจกเป็นเมาส์ Razer DeathAdder Chroma นะครับ เราจะแจ้งไปเลยนะครับ ว่ากฎกติกาไม่ยากครับ และถ้าอยากรู้กฎกติกาแบบแน่นอนแน่ชัดครับ ในช่อง Signature TV ครับ มีการอัดกฎกติกาไว้แล้วโดยผมนะครับ การทำไม่ยากครับ กดไลค์แฟนเพจครับ กดไลค์ในส่วนของโพสต์ที่ร่วมกิจกรรมนั้นนั่นเองครับ กด Subscribe YouTube ครับ กดแชร์ลิงก์ที่ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ แล้วก็ตอบคำถามที่ถามในกิจกรรมนะครับ ตอนนี้เป็นผู้ที่โชคดีที่มีสิทธิ์เนี่ยมีชื่อคนเดียวนะครับประสิทธิ์แซ่ล้อนะครับ เป็นประสิทธิ์แซ่ล้อนะครับ ที่ได้สิทธิ์อยู่คนเดียว ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มาเล่นนะครับ จะเป็นคุณประสิทธิ์แซ่ล้อนี่ได้เป็นส่วนของเมาส์ Razer DeathAdder Chroma แน่นอนนะครับ กิจกรรมหน้าเดี๋ยวผมจะหาคู่มาพากแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นภายในวันนี้นะครับ ถ้าวันนี้พากไม่ได้เดี๋ยวผมจะหยิบเกมมาเล่นนะกัน อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ ไปพิมพ์ได้นะครับในเพจ Signature by Gohk นะครับ ผมจะซื้อมาเล่นโดยทันที ราคาแพงแค่ไหนไม่เกี่ยงครับ ขอแค่พวกคุณดูนะครับ และผมจะจัดกิจกรรมดีๆมาเล่นกันนะครับ คือเดือนนี้แจกเป็นเมาส์ครับ เดือนหน้าแจกแผ่นรองเมาส์ไฟฟลายอาจจะดูว่าเป็นแผ่นรองเมาส์กากหรือเปล่า ไม่กากนะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์ที่มีไฟข้างใต้นะครับ แล้วก็แจกกระเป๋า Razer Black ด้วยนะครับ กระเป๋า Razer Black เนี่ย เราไม่สามารถได้กันแบบง่ายๆนะครับ เราต้องซื้อครบเป็นหมื่นนะครับถึงจะได้กระเป๋ามาแถมมาด้วยนะครับ นี่เราแจกกระเป๋าพร้อมกับในส่วนของแผ่นรองเมาส์ไฟไฟไปเลยนะครับ ต้องขอบอกว่าสุดยอดมากนะครับ แล้วก็เดือนพฤศจิกายนครับ แจกเป็น Razer Kraken Chroma ครับ ซึ่งเป็นหูฟังที่มีสีครับ คือถ้าคุณได้ในส่วนของเมาส์หูฟังนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดไปเนี่ย มันสามารถกระพริบสีตามกัน 3 คนโดยการ sync กันได้เลยนะครับ เดือนธันวาคมครับ Razer Black Widow Chroma ครับ อันนี้มูลค่า 6,000 ถึง 7,000 เลยมั้งผมไม่แน่ใจนะ แต่แพงมากครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนไฟได้เป็นล้านสีโดยที่เขาบอกนะครับ และเป็นคีย์บอร์ดที่ดีโคตรๆในยุคนี้นะครับ ต้องขอบอกว่าธันวาคมเนี่ยเริ่มแจกหนักขึ้นมาเรื่อยๆครับ จากตอนนี้แจกเบาหนักหนักหนักครับธันวาคม มกราคมครับ แจกหนักโดยสิ้นเชิงครับ iPhone 6s ครับผม แต่เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ มกราคมเนี่ยผมอยากให้มีคนมีสิทธิ์ร่วมรุ้นด้วยกันทุกคนนะครับ ก็คืออาจจะเอาชื่อของทุกเดือนเนี่ย มายัดใส่รวมกันครับ เพื่อนๆเนี่ยสนใจก็เล่นกิจกรรมกันได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะให้ผมเล่นเกมอะไรเป็นการ cast เกมนะครับ ช่วงนี้ Signature Trust ไม่มีแข่งเลยนะครับ Signature Jinx เนี่ยก็ถ่ายทอดสดไม่ได้นะครับ ติดลิขสิทธิ์ของบางรายการนะครับ ก็ถ่ายได้แค่บางรายการเท่านั้น ช่วงนี้จะว่างครับ แล้วก็อยากทำงานอยากทำกิจกรรมนะครับ ก็คือไปพิมพ์ที่หน้าเพจ Signature by Gohk ได้เลยว่าอยากให้พี่ RockLee เล่นเกมนี้ครับ อยากให้พี่ RockLee เล่นเกมนู้นครับ อยากให้น้อง RockLee เล่นเกมนี้ครับ อะไรเงี้ยได้นะครับ ตลอดเลยนะครับ ก็ยังไงกติกานี้อย่างแรกคือกด Subscribe ช่องให้ได้ก่อนนะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจให้ได้ก่อน ที่เหลือเนี่ย แค่รอกิจกรรมและแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์กันไปนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆกิจกรรมนี้สำคัญแจกของกันฟรีๆโดยเพื่อนๆไม่ต้องเสียอะไรนอกจากเสียพลังนิ้ว ในการกดคลิกประมาณ 6 ทีเท่านั้นนะครับ หมดข่าวทุกข่าวของเราครับ วันนี้โคตรเซียนนั่งเทียนนะครับ วิเคราะห์วันนี้เป็นคู่ที่น่าที่จะวิเคราะห์มากๆ และเรายังมั่นใจนะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Virtus Pro ครับ Dota 2 ครับ เจอกับ Monkey Business นั่นเองสองทีมนี้ครับดรีกีเนี่ยเก่งทั้งคู่ครับ Virtus Pro เคยได้รับแชมป์ครับ จากรายการก่อน TI ที่ผ่านมาใช่ไหมจำไม่ได้ผมพากอยู่ Virtus Pro ได้แชมป์อยู่นะครับ และอีก 9 ชั่วโมงครับ 48 นาทีหรือประมาณ 12 13 บวก 9 21 3 ทุ่ม ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 4 ทุ่มขอโทษ 4 ทุ่ม ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครับ ประมาณ 4 ทุ่มจะมีคู่นี้มาแล้ว นะครับ แล้วตอบคำถามนี่จะตอบยังไงครับ เข้าเว็บ Signature ไม่ได้ เราตอบคำถามกันที่หน้าแฟนเพจครับ ไม่มีการตอบคำถามในเว็บ Signature แน่นอนนะครับ 4 ทุ่มตรงครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Monkey Business กับ Virtus Pro ครับ WCA ยุโรป Pro Qualify ผมอยากพากคู่นี้มากๆ ถ้ามีให้พากผมจะพาก นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันนะครับ ไม่รู้ว่าส่องได้หรือเปล่า เดี๋ยวทางซับซีไดน่าจะแจ้งผมอยู่แล้วแหละว่าส่องได้หรือเปล่านะครับซับซีไดเป็นคนที่มีรับรู้ข่าวสารเยอะมาก นะครับยังไง การวิเคราะห์ของผมนะครับ Virtus Pro ถามว่าเก่งไหม เก่งครับ ผู้เล่นก็มี SMG มี Hardy เนี่ย มี Illidan ครับ มี God แล้วก็มี DK Phobos ครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆครับทำได้ดีในเดือน มกราคมที่ผ่านมานะครับ สิงหาคมก็ทำได้ดีนะครับ แต่ มันยังมีช็อตแพ้ครับ และแพ้ก็แพ้แต่ทีมที่ค่อนข้างจะเก่งด้วย นะครับ ไปชนะเนี่ย ก็ชนะแต่ทีมอ่อน นะครับ แต่ Monkey Business ของเราครับ คุณดูดีๆนะครับ ไม่มีแพ้ครับ ชนะ 5 เสมอ 1 ในเดือนนี้ตั้งมาเดือนเดียวนะครับ ยังไงดีนะครับ งั้นผมขออนุญาตนั่งเทียนเลยนะครับ โบ3มีสิทธิ์สูสีโดยการที่ 1-1 ก่อนครับ เกม 3 ยังไง Monkey Business มีสิทธิ์เก็บไปแน่นอน มีสิทธิ์เก็บไปแน่นอนครับเพื่อนๆ ยังไงถ้าเพื่อนๆเชื่อผมเพื่อนๆ เชื่อใน Monkey Business นะครับ วันนี้มีสิทธิ์ชนะแน่นอน อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็คนที่มาดูข่าวนะครับ คงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ก็คงมีความรู้ไปอัปเดตเพื่อนๆ ตรงอื่นได้นะครับ ทำให้เราเป็นผู้ที่มีความรู้มากกว่าเพื่อนๆที่นอนหลับเป็นตายอยู่ไม่ตื่นมาดูข่าวนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านที่ดู Signature News ครับมากครับ วันนี้ผมล็อกลีครับ ขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูข่าวกันครับ และพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ตอนเที่ยงตรงกับผมอีกครับ Signature News ครับ ตอนกลางคืนอาจจะมีภาคครับ เดี๋ยวไงเรารออัปเดตกันในเพจ Signature by Gohk ด้วย อย่าลืมกด Subscribe ช่องครับ อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจครับ แฟนเพจผมก็มีนะครับ กดในโชว์มอข้างล่างนะครับ ไม่ต้องมอไหนมอธุรกิจบัณฑิตไม่ต้องเล่นมุกนะครับ ยังไงขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูครับ สวัสดีครับ